ไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี เรื่องมันดำเนินการมาถึงตอนนี้ คือมันเช็คตลอดเลยเนาะนะคะ อ้าว เช็คทุกอาทิตย์นั่นแหละ เออ จิตใจคนเรามันเปลี่ยนได้ตลอดอะ ทำไงอะ เนาะนะคะ มาดูกันนะคะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ดี พลังงานของคุณและเขา พลังงานของความสัมพันธ์นี้ <laughs> บอกให้ไปต่อเฉย คือการ drive นะคะ คือการขับเคลื่อนไปข้างหน้า อ่ะ จริง คือการคำว่า drive ขับเคลื่อนไปข้างหน้านี่นะ หมอฟ้าก็คิดว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เหมือนตัวเราก็ต้องขับเคลื่อนตัวเราไปข้างหน้า ทุก ทุกคนต้องก้าวไปข้างหน้า อันนี้ได้หมดเลยนะ มันไม่ได้บอกว่าให้เราต้องไปต่อก็ได้นะ ต้องมาดูไพ่ประกอบด้วยว่า drive ในบริบทเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ให้เรา move on หรือว่าให้ความรักครั้งนี้ไปต่อในความรักครั้งนี้ เอาหมอฟ้า หัวข้อว่าไง นะนะเถียงหมอฟ้าอีก หัวข้อบอกว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่ไพ่ออกมาได้ มันก็ต้องไปต่อสิหมอฟ้า โอเค <laughs> อย่าแกล้งกันสิใช่ปะ กำลังกังวลอยู่นะ อ๋อ มาดูกันนะคะ ขอพลังงานความสัมพันธ์นี้หน่อย คุณและเขาในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอพลังงานของความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะ หนึ่งเหรียญ พลังงานเนี่ยมันมีโอกาสนะ ที่จะกลับมาเนี่ยนะนะคะ คืนดีกันดู พลังงาน แต่มันติดตรงที่กำแพงแล้วก็อีกคนนึงก็รออีกคนนึงก็มีกำแพง แต่เขาบอกว่าคุณจะได้รับโอกาสนั้นอีกครั้งหนึ่ง นั่น โอกาสจะได้รับโอกาสนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีโอกาสสูงมากๆ ที่จะได้กลับมาคืนดีกัน เออ นะคะ พลังงานตอนนี้เหมือน เหมือนกำลังหาวิธี เหมือนกำลังเตรียมการอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อมาคืนดีกันอยู่ เพราะฉะนั้นไรคือ <laughs> ขอความรู้สึกของเขา พลังงานของธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมกุมมิถุนตุล ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาครบเลยนะคะ พลังงานของความรู้สึกของคุณเวลานี้ที่มีต่อเขา มันไม่เหลือแล้ว <laughs> อะไรแบบนั้นนะ คิดว่ามันไม่เหลือแล้วแหละ อะไรแบบนั้น มันเหนื่อย อยากหันหลังแล้ว ไม่เอาแล้ว นะคะ แต่ว่า ก็ยัง แอบ เหมือนคนที่ ไปเล่นซ่อนแอบมากกว่า คุณยังคิดว่าคุณยังอยากรู้เรื่องของเขาอยู่เลยนะคะ เหมือนคนที่ตามหาตัวเองอยู่ อืม เหมือนคนที่หนีตัวเอง ตามหาตัวเอง เพราะว่ามัน มันเหมือนคนหลงทางอยู่อะนะคะ ไม่ได้ มันตอนนี้เอาความรู้สึกตัวเองเท่านั้นเอง แต่ว่าจิตวิญญาณอะ มันยังหลงทางอยู่ มันไม่ได้มากับคุณเลย อะไรแบบนั้นนะ ไม่ได้ไปตามคุณเลยนะคะ <laughs> มันยังแอบอยากไปรู้เรื่องของเขา อยากไปสนใจเรื่องของเขา อะไรแบบนั้นอยู่เลยนะ นะคะ เพราะนั้นบอกว่าไม่เหลือแล้ว ไม่เอาแล้ว จบแล้ว สิ้นแล้ว นะคะ เออ พยายามเดินออกมาแล้ว จะพยายาม อ่ะ ในบางคนก็บอกว่า หมดแล้วหมอฟ้าไม่มีความรู้สึกแล้ว ฉันกำลังพยายามที่จะเดินออกมา หรือบางคนก็เดินออกมาแล้วแหละนะ แต่ว่า แต่ว่า จิตวิญญาณน่ะ มันยังหลงอยู่ในนั้นอยู่นะ <laughs> มัน มันยังไม่ได้ออกมา เออ มันยังเดินหลงทางอยู่นะคะ อืม เอาไงดีทีนี้ คือจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นการตามหาตัวเองมากกว่านะคะ ที่จะบอกว่า เออ เอาไงดีเนาะ มันจบหรือยัง ตามหาตัวเองให้เจอก่อนนะคะ ตามหาตัวเองให้เจอก่อน ไปดูความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ เหมือนเล่นซ่อนแอบกับตัวเองอะ ยังไงไม่รู้นะคะ อืม อ่ะ คุณเขาก็บอกว่า แล้วแต่คุณ คุณจะให้เขากลับไหม อืม ตัวเขาก็อยากพยายามเริ่มใหม่อีกนะ คุณก็ยังเป็นคนที่เขารักอยู่นะคะ แต่เขาก็บอกว่า เนี่ย อยู่ที่คุณเลย อืม <laughs> อยู่ที่ข้อเสนอของคุณ อยู่ที่คุณนะคะ จะให้เขาอยู่ตรงไหน ตัวเขายังไม่ได้อันนั้นหรอกนะนะคะ ยัง ยังอยากที่จะดึงไว้อยู่ ต่อให้คุณตัดเขาแล้ว คุณอาจจะบอกไม่เอาแล้วไปเลย อาจจะไล่เขาแล้ว แต่เขายังดึงไว้อยู่นะคะ ดึงแบบประมาณ ยื้อความรู้สึกไว้อยู่ ดึงตัวเองไว้อยู่ อะไรแบบนั้นก็ได้นะ ยังสู้อ่ะ ยังสู้อยู่อ่ะนะคะ ไม่อยากปล่อย แล้วก็ เขายังต้องการคุณอยู่อ่ะ นั่นเองนะ นะคะ <laughs> วันพฤหัสวันเสาร์วันพุธวันจันทร์นะคะ ขอความรู้สึก เอาไม่ใช่ดิ ขอดูหน่อย ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ดี อืม ยอมกลับมา The Star ความหวัง นะคะ อืม จะได้มาเคลียร์กันแหละนะนะคะ หมอฟ้ามีความรู้สึกว่า ไพ่น่าจะบอกให้เราเอ้ยอย่าเพิ่งยอมแพ้นะนะคะ มันยังไปต่อได้อยู่ ด้วยความที่ Chariot ขึ้นมาไรมาอีกแล้ว Chariot กับไรเนี่ย อันเดียวกันเลยนะคะ เห็นปะนะ ที่มีตัวข้างหน้าที่คอยขับเคลื่อนนะคะ นั่นแปลว่ายังไปต่อได้อยู่นะ มันจะได้เคลียร์กันทุกอย่างแหละ แต่ว่ามันอาจจะต้องมีความพยายามหน่อยนะคะ ใครสักคนหนึ่งต้องลุกขึ้นมาพยายามที่อะไรก็ตามที่เราไม่เคยทำ ไม่คิดว่าจะทำนะ ก็อาจจะต้องทำหน่อย อย่างคิดว่าไม่คิดจะง้อ ก็อาจจะถ้ายังอยากไปต่อมันก็คืออ่ะก็ง้อหน่อยอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ ไม่เอาแล้ว ไม่ไม่ไม่ปฏิเสธมาตลอด แต่ว่าด้วยความเป็น strength นะนะคะ ความแตกต่างจริงๆ คู่นี้เขาค่อนข้างที่จะปรับ รู้สึกว่ามันเหนื่อย อืม แต่ว่ามันยังสามารถปรับเข้าหากันได้อยู่นะคะ คนแตกต่างกันมากเลย อ่ะ นี่นะคะ สิงโตกับนางฟ้า คนที่มีอีโก้ มีความเป็นตัวเองสูงนะคะ ถือตัวสูง กับคนที่มีจิตใจอ่อนโยน อืม The Fool เนี่ย ฟ้ามีความรู้สึกว่าปล่อยให้พื้นที่กันไปก่อนมากกว่านะคะ นะ ความเครียดความกังวลก็มี ทั้งที่แบบว่า เฮ้ย โอเคแหละ เฮ้ย ก็ดีนะ เนี่ยเป็นอิสระแล้วโสดแล้วเว้ย อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ แต่ยังมีความกังวลและยังจิตยังติดอยู่ตรงนี้ มันไม่ได้ไปไหน อ่ะ ประมาณนั้นนะ นะคะ มันถอยออกมาเนี่ย หมอฟ้ามีความรู้สึกว่าปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลาย ปัญหาทุกอย่างจะได้เคลียร์นะคะ มันยังมีความหวังอยู่ ยังไปต่อได้อยู่ และไปต่อได้ดีด้วยอะ แต่ตอน ตอนที่กำลังจะเริ่มว่าจะไปต่อยังไงเนี่ย มันอาจจะต้องมีการพยายามหน่อยนะคะ พยายามทำอะไรที่มันแบบไม่เป็นตัวของตัวเองหน่อยอะ แบบว่า ยอมง้อก่อน ยอมตื้อก่อน ยอมแพ้ก่อน อะไรแบบนั้นอะจนไม่มันไม่ไม่ใช่ตัวตนของตัวเอง คือตัวตนของคุณและเขาอาจจะอย่างที่บอกมีอีโก้ หรือไม่เคยยอมใครง่ายๆนะ ฉันก็ไม่ได้จะอะไรแบบนี้กับใครนะ ค่อนข้างที่จะ protect ตัวเองหนักมาก protect ความรู้สึกตัวเองหนักมากๆ อะไรแบบนั้น แต่ว่า ก็มันยังไปต่อได้อะนะนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ก็อาจจะต้องมีความรู้สึกต้องพยายามมาดูว่า เอาดิแล้วเขาจะ take action ยังไงต่อไหมอ่ะ เขาจะ take action ไหมอ่ะ ใคร take action อ่ะ อะไรแบบนั้นนะนะคะ มาดูดิ ไปต่อก็ได้ค่ะ ไปต่อก็ดีเหมือนกันนะคะ Queen of Wands สองดาบ แปดดาบ ไม่คุยเลยอะ Seven of Swords หลอกตัวเองไป ความรู้สึกลึกๆทำไม High Priestess สามเหรียญ Empress สิบไม้เท้า นี่ไง ต้องพยายามหนักขนาดนั้นเลยเหรอ เออ เอาถามว่าโอเคนะ เขาก็พยายามเป็นนะ อ่ะ การ take action ของเขาต่อจากนี้เห็นปะ Knight of Cup มาแล้วนะคะ การมายื่นถ้วยให้แล้วอะ ยื่นความรู้สึกให้แล้วอะ ซึ่งถามว่าเป็นตัวของตัวเองไหม ไม่เป็นหรอกนะคะ ขึ้นมา Seven of Wands คือคนที่ทำอะไรที่แบบไม่ใช่ตัวของฉันเลย แบบไม่ถนัดเลย แต่ถามว่าทำไหมทำ <laughs> ทำนะคะ เหมือนถูกสั่งงาน ก็คนนี้เป็นคนที่ดีที่สุดแล้ว ก็เขาต้องต้องการคุณอยู่ แล้วเป็นคนที่เขาอยากได้อะ เหมือนเรายากลำบากแค่ไหนก็จะ อ่ะ เนี่ยมีความกล้าห้าหาญมากเลยนะ นะคะ ที่จะลุกขึ้นมาทำแบบ เฮ้ย อะไรแบบนั้นอะเหมือนเรียกพลังให้กับตัวเอง เอ้ย รวมพลังตัวเองแล้วก็ก้าวมาข้างหน้าแล้วก็บอกว่า ตัวเธอดีกันนะ รักกันนะ อะไรแบบนั้น อืม <laughs> อืม น่าจะเป็นคนที่เป็นผู้ชายนะคะ คนที่เป็นผู้ชาย อืม คนที่เป็นผู้หญิง มันจะถูกรักดั่งดวงใจอยู่แล้วอะนะคะ เหมือนช่วงนี้โปรโมชั่นช่วงยอม <laughs> ยอม เออ อ่ะ ไปดูกันนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอยากแนะนำอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนวันพุธอาทิตย์จันทร์ อืม พฤหัสเสาร์นะคะ Take action แน่ๆ มีการ take action แน่ๆ นิ่งไม่ได้แน่ๆนะคะ การกระทำสำคัญกว่าคำพูด บอกใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะคะ อู้ I love you <laughs> ก็ว่าอยู่เพราะว่า อันนี้คืออันนั้นไพ่เลยนะคะ I love you เพราะว่ามันยังรักอยู่นั่นเองนะนะคะ ยังรักกันอยู่ ตามหาตัวเองเจอแล้วมั้ง อืม ไปค่ะ โรแมนเนี่ย เทพเจ้าแห่งความรักจะสอนแผงรักปักอกทั้งคู่อีกครั้งหนึ่ง ทำงานในความสัมพันธ์ให้ทั้งคู่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ playfulness นะ มาสนุกด้วยกัน ความรักจะเยียวยาทุกอย่างแหละนะคะ balance แล้วนะ ไม่มีใครมัน perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนะ ไม่มีใครขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นมันคือความ ที่ว่า สมดุลพลังงาน นั่นเองนะนะคะ สมดุลพลังงานคือความเข้าใจ ในตัวกันและกันนะคะ ความสายกลางอะไรแบบนั้น อืม เข้าใจว่า เออ เขามีข้อดี เขาก็มีข้อเสีย แต่เขาก็มีข้อดีนะ ประมาณนั้นนะนะคะ มันคือการเปรียบเทียบระหว่างขาวกับดำนะคะ Release Your Ex ก็ลืมพลังงานเดิมๆนะ กลับมาแน่ๆแล้วค่ะนะคะ ลืมเรื่องเก่าๆ ลืมเรื่องเดิมๆ แล้วก็เรียนรู้กันและกัน คุณและเขายังต้องเรียนรู้กันอีกเยอะนะ มันยังไม่จบหรอก การเรียนรู้ยังไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ เออ เหมือนมันภาวะอายุ อ่ะ อายุ จะเปลี่ยนนะ นิสัยก็เปลี่ยน ฮอร์โมนเปลี่ยน นิสัยเปลี่ยน อ่ะ ต้องเรียนรู้กันอีกแหละ เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ อืม มันเป็นแบบนั้นนะคะ อย่างที่บอกว่า ฉันรู้จักเขาดี โน่นนี่นั่น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ฮอร์โมน ภาวะอารมณ์เปลี่ยน ต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจกันและกันนะคะ ถามว่า ถามตัวเองว่าไหวไหม แต่มันจะเป็นความรักที่โรแมนติก เป็นความรัก ที่หวานอยู่นะนะคะ อืม มันอยู่ที่ทำปัจจุบันนี่แหละ อยู่กับปัจจุบันนะนะคะ To the sea จะไปไหน อยากไปไหน อยากไปไหนไกลๆ อยากไปแล้ว อยากไปไกลๆจากตรงนี้ ว่าจะชวนเธอนั้นน่ะไปเที่ยวทะเล คือมันเหมือนอารมณ์อยากไปไกลๆ แต่จริงๆเขาบอกว่า เราหนี อะไรไม่พ้นหรอกนะ ทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดเนาะนะคะ เหมือนเรากำลังวิ่งหนี อืม สมาธิจะนำมาซึ่งคำตอบ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะ แล้วก็ความโรแมนติก อืม หมอฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้แค่ความรักหรอก คุณไม่ได้แค่ความรัก แต่คุณจะได้หลายอย่างกลับคืนมานะคะ ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์มาด้วยนะคะ มันเป็นคู่ที่ส่งเสริม อืม ยิ่งรัก ยิ่งโรแมนต์นะ โรแมนต์ขึ้นมาสองใบ ยิ่งรักเท่าไหร่ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น เหมือนมันมีอะไรแปลกๆอยู่ในนั้นนะนะคะ ยิ่งรักก็จะมีสิ่งดีๆ เหมือนคุณและเขาต้องรักและให้อภัยกัน เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของโชคชะตา จำต้องรักพยายามให้มากที่สุดที่จะรักและให้อภัยกัน จริงๆมันไม่ได้ฝืนนะ มันมีอยู่แล้ว แต่มันเหมือนเหตุการณ์ต่างหากที่ทำให้รู้สึกว่าต้องฝืน จิตใต้สำนึกจิตวิญญาณมันรักกันอยู่แล้ว แต่สถานการณ์ ความงอนความอีโก้อะไรอย่างนั้นมันก็เลยดูฝืนนะคะ ดูฝืน จริงๆไม่ได้ฝืนหรอก อืม ทีเนี้ยเขาบอกว่าแต่ว่ามันเหมือนยิ่งรักยิ่งได้แบบนั้นเลยนะ เพราะว่าอบันดันเข้ามานะคะ ยิ่งรัก ยิ่งสมบูรณ์ ยิ่งรัก ยิ่งดี เออ เอาเข้าไป <laughs> แต่เหมือนดูเหมือนจะฝืน แต่ไม่ฝืนหรอกจริงๆรักกันอยู่ แต่ที่ไอ้ฝืนอะเพราะอีโก้นะคะ ต้องสู้กับมันอะอืม อ่ะ เขาก็บอกว่าน้ำจะช่วยในความสัมพันธ์นี้นะนะคะ เยียวยาหรือทำให้จิตใจอ่อนโยนลงนะคะ พลังงานจากน้ำเนาะ นี่การพูดคุยการให้ความรักแก่กันนะคะ เขาบอกว่ายอมรับความปรารถนาของตัวเอง และก็มอบความรักให้แก่กันเนาะนะคะ อะไรจริงๆที่เราตามหามันคือช่วงหลงทางอะ่ะ อืม มันเป็นช่วงที่สับสนอยู่กับตัวเองหลงทาง ทุกคนได้ยินเสียงท้องมาฟ้าร้องใช่ไหม โอ๊ย ต้องขอโทษด้วยนะคะ ตายแล้ว เอ้า อืม ให้ความรักนะ การทำงานในความสัมพันธ์ การเชื่อมต่อสาเหตุทั่วไป เดี๋ยวก็หาเรื่องคุยกัน หาเรื่องคุยกัน หาเรื่องคุยกันไป หาเรื่องคุยกันมา แล้วก็ อ่ะ นะคะ นี่ มันซ่อนไว้อยู่ มันหลอกตัวเองไม่ได้ มันเป็นความรู้สึก ที่แบบเนี่ย ความรักแบบไร้ที่ติ คือ มันมีความรู้สึกอยู่ในนั้น แต่มันเหมือนใส่หน้ากากเข้าหากันหลอกตัวเอง เดี๋ยวก็จะค่อยๆหาเรื่องมาคุยกันเองนั่นแหละนะนะคะ เออ มันยังจะทำงานต่อในความสัมพันธ์อยู่ มันจะหาเรื่องคุยกัน หาเรื่องเข้าหากันเอง อัตโนมัติด้วยนะ นะคะ ตัวเอง คือเลิกกันไปสองปีแล้ว ตัวเอง ฉันหาไอเนี้ยของฉันไม่เจอ ฉันทิ้งไว้ที่บ้านหรือเปล่า ฟันนะ เนียนไปอีกนะ นะคะ อ่ะ เอาเข้าไปนะคะ <laughs> วิธีง้อแบบมีเทคนิค <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจง้อนะ เธอ ฉันว่าฉันลืมอะไรไว้บ้านเธอ <laughs> ช่วยหาให้หน่อยดิ พูดนะ เขาบอกว่าไม่มีก็ยังจะดันว่ามีอยู่ <laughs> ใช่ไหม รู้จัก เราไม่ต้องแบบตรงๆก็ได้ การง้อแบบมีเทคนิคนะคะ นะ เสียมเก่งเรา อ่ะ เรียนรู้กันและกันช่วงเวลานี้เป็นช่วงของการเรียนรู้ ฟ้ามีความรู้สึกว่า ความรักครั้งนี้มันวางใจได้นะ มันอบอุ่นใจ ยังอบอุ่นใจอยู่ แล้วมีโอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปแสงสว่างด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการ ไปต่อในทิศทางที่ดี นะคะ อืม ไม่ได้แย่ลง ไม่ได้แย่แน่ๆ อือฮึ ได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองเนี่ย อีโก้ไม่มีแล้วแหละนะ นะคะ เหนือความคาดหมาย เหมือนนอนอยู่ที่หนึ่งแล้วตื่นมา อีกที่หนึ่งอะนะคะ จะได้จีบเหมือนกลับไปเป็นสิบสี่อีกครั้ง อ่ะ ต้องเริ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะ กลับไปเหมือน ช่วงแรกที่เจอกันอะนะคะ ความรับผิดชอบ การมาฟ้ามีความรู้สึกเรารับผิดชอบความรู้สึกตัวเองนี่แหละนะนะคะ เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลปกป้องคุณอยู่ นะ protection divine protection เหมือนตัวเราจะต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับ ธรรมชาติ เข้าไปเข้าใจธรรมชาตินะคะ ว่าเอ๊ะเนี่ยคือธรรมชาติของเขาเนาะนี่คือเขาเนาะ อืม พยายามเข้าใจในความเป็นเขา เนี่ยมันต้อง balance น่ะนะคะเขาก็อาจจะต้องให้เขาเข้าใจในความเป็นเราแบบนั้น นะมันถึงจะไปด้วยกันได้นะคะต่างคนต่างเข้าใจ ในความเป็นกันและกัน อืม นะ จะต้องไม่มีการฝืนใจ หมอฟ้ามีความรู้สึกว่าถ้าคบกันแล้วมันจะต้องสบายใจเนาะนะคะ ไม่ใช่ต้องเป็นในแบบที่เธออยากให้ฉันเป็น ฉันเป็นในแบบที่เธออยากให้ฉันเป็นแบบไหน ฉันจะเป็นแบบนั้น อ่า คือ ยังไง ให้ความสัมพันธ์เนี้ยในบริบทว่าให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดำเนินไปอะโอเค แต่เราก็อย่าลืมที่จะไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ย มันก็ไม่ได้นะ มันก็ไม่ไหวอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ อืม แต่ตัวตนถ้ารู้สึกว่ามันแย่ เอ้ย ตัวเนี้ยมันไม่โอเค อันนี้ปรับเปลี่ยนได้ นะคะ แต่รู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ มันก็โอเคนะ นะคะ นะคะ ก็อธิบายกัน ก็คุยกันเนาะนะคะ คือต้องหา หันหน้ามาคุยกัน อืม เขาบอกเขาว่าให้วางใจ ความรักครั้งนี้มีโอกาสที่จะสมหวัง เป็นตัวจริง นะคะ แม้ว่าตอนนี้มองไม่เห็นทางเลยเป็นไปได้ไงหมอฟ้า เขาบอกว่าให้วางใจ คุณจะเป็นตัวจริง นี่คือตัวจริง นะคะ <laughs> เออ เขามีเมียแล้วหมอฟ้า อันนั้นไม่ต้องไปดูเขาแล้วล่ะลูกนะคะ นะ อันนั้นไม่ต้องไปดูเขาแล้วนะคะ มัน มันเป็นพลังงานที่แบบ ดูยากมากนะ อันนี้ต้องดูดวงส่วนตัวจริงๆนะคะ เออ จริงๆหมอฟ้าก็ลืมบอกทุกคนว่าหมอฟ้าเปิดดูดวงส่วนตัวแล้ว แต่ว่าไม่ได้เปิดแบบโอเพ่นขนาดนั้นนะ เพราะว่าความพร้อมของหมอฟ้ามันก็ไม่ได้พร้อมนะคะ นะ อาจจะไม่ได้แบบมีวิดีโอคอลอะไรแบบนั้นนะ แต่สามารถแบบ ส่งเป็น คลิปวิดีโอได้นะคะ ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลย เอ้ย ลิงก์ใต้ description นี่นะนะคะ อืม <laughs> เหมือน เหมือนหมอฟ้าพร้อมมากเลยอะ จริงๆแบบ โอ๊ย <laughs> กลัวบริหารไม่ทัน เพราะว่าตัวเองก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยนะคะ ก็โอเค ก็จะพยายามตอบทุกคนให้เร็วที่สุดนะนะคะ โอเคนะคะ นะ บางสิ่งบางอย่างเราคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้แหละ มันเป็นไปไม่ได้แล้ว แต่เขาให้วางใจเนาะนะคะ นะ มันยังขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อยู่นะคะ ยังไปต่อกันได้อยู่ สุขสว่างในความรัก มีความสุขในความรัก มั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย